สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง apptarot Pick a Card วันนี้หัวข้อที่ว่า เนื้อคู่คนสุดท้ายของคุณคือใคร จะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด สาม กอง กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง กองที่ สาม ถ้าเลือกได้แล้วมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเนื้อคู่คนสุดท้ายของคุณคือใคร เขาคนนั้นเป็นคนตรงเป็นคนจริงพูดจาจริงจังและมีความมั่นคงในฐานะทางด้านการเงินค่ะ เขาอาจจะทำงานหน้าที่ที่เป็นธุรกิจส่วนตัว หรือไม่ก็ทำงานในตำแหน่งที่หน้าที่ที่มีคนค่อนข้างนับหน้าถือตา เขามีความรักมีความจริงใจ และเป็นเนื้อคู่คนสุดท้ายของคุณค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองใครคือเนื้อคู่คนสุดท้ายของคุณ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่มีวัยแตกต่างกับคุณนะคะ เป็นคนจิตใจร่าเริงอ่อนโยนแจ่มใสและเป็นคนมองโลกในแง่ดี เขาจะทำให้คุณมีความสุข และเขาจะทำให้คุณรู้ว่าความรักครั้งนี้เต็มไปด้วยความสุขความสมหวังและความสดใสค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามใครคือเนื้อคู่คนสุดท้ายของคุณ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนโรแมนติก เป็นคนใจดี เป็นคนอ่อนหวาน เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน เขาจะทำให้คุณพบกับสิ่งแปลกๆใหม่ๆ และสิ่งที่มีความโรแมนติกในชีวิตคู่ในชีวิตรักค่ะ